แสงเทียนจิ๋วมุมน้ำเงินมาไม่รอไม่รีไม่รอแล้วแสงเทียนจิ๋ว สับศอกไปหนึ่งที มงคลโต้กลับไป แสงเทียนแสงเทียนตีเข่าศักดิ์มงคลตีเข่าแสงเทียนแม่ตีศอกเอาละครับมีเลือดแล้วมีเลือดแล้วงานนี้มีเลือดแล้วงานนี้มีเลือดแล้วครับศักดิ์มงคล แม่ โดนทางด้านของแสงเทียนจิ๋ว ศอก แม่ เอาละครับ เอายังไง แสงเทียนจิ๋วตีเข่าศักดิ์มงคลก็ตีเข่า มา แสงเทียนจิ๋ว ศักดิ์มงคลตีเข่าขวา แสงเทียนจิ๋วตีเข่าซ้าย ศักดิ์มงคลตีเข่าซ้ายแสงเทียนจิ๋วตีเข่าขวา เอาละครับแลกเข่าแลกเข่ากันไป
นี่เป็นเพียงแค่ยกที่สองครับท่านอาจารย์ธวัชชัยครับ
ครับ ยกที่สองเท่านั้น
ยกที่สองยังมันขนาดนี้ครับ
มา สองครับมาเอาแล้วครับเอาแล้วครับศักดิ์มงคลไม่รีไม่รอครับเข้าโถมเข้าใส่จิ๋ว ทางด้านของแสงเทียน แสงเทียนจิ๋วเลยทีเดียว มากำลังหาเหลี่ยม โดนเข่ากันกรรมการแยกออกมาแม่ศักดิ์มงคลเตะฉากหน้าไปแม่แสงเทียนจิ๋วสับศอกอีกแล้วสับศอกอีกแล้ว เรียก เรียกโลหิตออกจาก มาคิ้วคิ้วซ้ายทางด้านของศักดิ์มงคล เริ่ม มีแผลแตกแล้วครับ มา เอาแล้วครับไม่ไม่เจ็บแล้วตอนนี้ไม่เจ็บแล้วศักดิ์มงคลบอกสู้ต่อไป ให้มันครบ มุมน้ำเงินครับตีเข่าเข้าไปแล้วตีเข่าเข้าไปเออแลกเข่ากันแล้วแม่พักตีเข่าเอาแล้วครับใครจะทนใครจะอึด มายกที่สามครับแสงเทียนจิ๋วกับศักดิ์มงคล แสงเทียนแม่ตีศอกอีกแล้วตีศอกครับจะย้ำแผลเก่าแม่ศักดิ์มงคลก็ไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แพ้ แม่เดินไล่เข้าตลอดเดินไล่เข้าหาตลอด ยังทนอยู่ครับยังได้ศักดิ์มงคลแม่แสงเทียนเตะตัดไว้เตะสกัดเอาไว้ ยับยับแม่ ตีเข้า ศักดิ์มงคลตีโต้เข้าไป ศักดิ์มงคล แสงเทียนดันไว้เดินเข้าหาอีกแล้วครับศักดิ์มงคลยิ่งเจ็บยิ่งเดือดยิ่งเจ็บยิ่งเดือดครับศักดิ์มงคล ไม่กลัวศักดิ์ศรีแล้วครับตีเข่าไปแล้ว ศักดิ์มงคลแสงเทียนแสงเทียนจิ๋ว แม่ สกัดด้วยแข้งสองดอกครับ มาไล่จี้แล้วพี่เลี้ยงบอกไล่จี้แล้ว แสงเทียนจิ๋ว ทำยังไงตีเข่าไว้ อัดซ้ายเข้ามาอัดขวาเข้ามา อัดขวาไว้อัดซ้ายไว้ อ่าแม่แสงเทียนจิ๋ว ดักอย่างเดียวครับใช้ลูกดักอย่างเดียวส่วนมงคลศักดิ์นั้น ศักดิ์มงคลนั้นไอ้คอยตั้งหลักดักทางไว้ แต่หยุดไม่อยู่ครับหยุดเจ้าศักดิ์มงคลไม่อยู่แล้ว อ่าเดินตลอดครับศักดิ์มงคลเดินตลอด อ่า แสงเทียนศักดิ์มงคลแลกเข่ากัน มา เอาละครับ มาเกือบไปแล้วเออ แลกก็แลกเข่ากันอยู่แลกออกรับสับเบียกันอยู่ ใครจะแข็งครับ มงคลไล่จี้ไล่บี้แม่แต่ว่าโดนแสงเทียนดักไว้ตลอด มากันว่าทางด้านของแสงเทียนจิ๋วหรือว่าศักดิ์มงคลจะอยู่หรือจะไปแล้วยกสุดท้ายแล้วแม่แลกเข่ากันมาชุลมุนชุลมุนจิ๋วดักตีเข่าแม่ศักดิ์มงคลตีเข่าแม่โดนแสงเทียนตีศอกกลับมากันเอายังไง แม่ เดินหาอีกแล้วครับศักดิ์มงคลแม่ ท่านี้ครับแม่ ยัก
ครับเป็นนั้นว่านักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับ แสงเทียน